สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Money ออนไลน์ คลิปนี้มาที่ Lifepoints กันหน่อยนะ คือ Lifepoints เป็นการทำแบบสอบถามที่ทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็คอม ทำได้ทั้งเว็บแล้วก็แอป ใครอยากเล่น ใครอยากสมัคร ใครอยากทำแบบสอบถาม ทำแบบสำรวจรับเงินฟรีก็สามารถไปค้นหาที่ Google หรือไม่ก็ Safari ได้เลย พิมพ์ไปว่า Lifepoints แล้วก็ทำการกดสมัครนะ ตัวนี้ทำฟรีไม่มีค่าคอมจากการแนะนำเพื่อนใดๆทั้งสิ้น หลายคน สมัครตามที่นุชบอกตั้งแต่แบบช่วงแรกๆ หลายคนก็ได้เงินกันไปหลายร้อยหลายพันแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปใหม่ๆ หรือสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ ก็ ตัวนี้เขาจ่ายจริงค่ะ ไม่ต้องถามว่า เอ้ย มันได้จริงไหมพี่ มันได้จริงเหรอ มันอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเหรอ มันได้จริง มันไม่มีเหตุผลที่นุชจะเอาเว็บกับแอปที่ไม่จ่ายเอามาลง เพราะว่า นุชก็ทำด้วย ถ้ามันทำแล้วมันเสียเวลา มันไม่ได้เงิน แล้วทำไมนุชจะต้องเอามาลงในช่องเพื่อที่จะให้คนดูคลิปทำตามด้วย มันไม่แฟร์นะคะ อันนี้ก็มั่นใจค่ะว่าเข้าใจจริงนะ ส่วนหน้าตาของ Lifepoints จะเป็นแบบนี้ นี่หน้าตาของ Lifepoints เวลามีแบบสอบถามเข้ามันจะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้คือแบบสอบถาม วิธีการทำแบบสอบถามเราแค่กดเข้าไป กดตามนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นข้อมูลต่างๆให้เรากรอก เราก็กรอกเข้าไป ถ้าเราตรงโปรไฟล์ตามที่เขากำหนด เราก็สามารถได้รับคะแนนตามที่เขาขึ้นไว้ให้นี่ 300 คะแนน 500 คะแนน ประมาณนี้ ส่วนการแลกของรางวัลจะใช้ คะแนน Lifepoints อยู่ที่ 1,100 คะแนนแลกเงินเข้า True Money Wallet อยู่ที่ 100 บาท 1,650 คะแนนแลกอยู่ที่ 150 บาท แล้วก็ 3,300 คะแนนแลกอยู่ที่ 300 บาท ก็ได้อยู่นะสำหรับตัวเนี้ยได้คะแนนได้เงินจากเว็บนี้เยอะมาก เพราะว่ามันเป็นเว็บที่สามารถทำได้เอง แล้วก็แบบสอบถามของเขา บางอันมันก็ยาก บางอันมันก็ง่าย บางอันแบบ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่กดดูวิดีโอ 2-3 อันก็ได้รับคะแนนแล้วอะก็แนะนำนะคะ อันนี้บอกเลยว่าแนะนำจริงๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหาเงินออนไลน์ใหม่ๆ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนแนะนำทำแบบสอบถามตอบโจทย์ที่สุดแล้ว ใครท้อในการหาเงินออนไลน์ก็ลองดูนี่คะ ลองดูแบบสอบถามดีกว่า แต่ถ้าเราชอบเล่นเกม เราเป็นสายเกมก็เล่นเกมต่อไป อันนี้เอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจที่สุด ส่วนการแลกของรางวัลจะอยู่ตรงนี้ หรือตรงนี้ก็ได้ มาข้างบนดีกว่าแลกรางวัล การแลกของรางวัลของเขามันมีหลายอย่างให้เราแลก แต่ว่าหลักๆหรือส่วนมากที่นุชแลกมากที่สุดก็จะเป็นการแลกผ่านของกำนันอิเล็กทรอนิกส์ เนี่ยค่ะ บัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์เป็นของขวัญที่ เป็นของขวัญเป็นของกำนันที่นุชแลกบ่อยที่สุดแล้ว เนี่ยค่ะ True Money Wallet นี่อย่างที่บอกค่ะว่าจะใช้คะแนนอยู่ที่ 1,100 คะแนน นี่นะ นี่ตรงนี้นี่ 1,100 คะแนน แลกอยู่ที่ 100 บาท 1,650 คะแนน แลกอยู่ที่ 150 บาท แล้วก็ 3,300 คะแนน แลกอยู่ที่ 300 บาท การดูอยู่ข้างล่าง นี่นะ ตอนนี้ของนนท์มีอยู่ที่ 2,285 คะแนน ก็จะแลกได้อยู่ที่ 150 บาท การแลกของรางวัลของ Lifepoints เมื่อก่อนการแลกของรางวัลมันจะยุ่งยากซับซ้อน ให้เราใส่ชื่อใส่นามสกุลใส่ที่อยู่ใส่อีเมล นู่นนี่นั่น แต่ตอนนี้การแลกของรางวัล Lifepoints ง่ายกว่าเดิมเยอะ ข้อมูลต่างๆไม่ต้องใส่เพียงแค่เลือกคะแนน เสร็จแล้วกดที่รับเงินตรงนี้ ยืนยันคำสั่งซื้อ กดที่รับเงินอีกรอบหนึ่ง โอเค อันนี้ของรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แลกเสร็จเรียบร้อยแล้ว กดยืนยันได้ คะแนนของเราลดแล้ว หลังจากนี้เราก็ รออีเมลยืนยันการแลกของรางวัล ซึ่งตอนนี้อีเมลยืนยันการแลกของรางวัลของเราเข้าแล้ว ส่วนด้านล่างนี้คือประวัติ นี่ประวัติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำแบบสอบถามการ แลกคะแนนจะอยู่ตรงนี้ ยอดก่อนนู้นที่นุชแลกมาก็จะเป็นวันที่ 2เนี่ยค่ะ ยอดก่อนหน้านี้คือ 2 กันยา 1,650 คะแนนแลกเงินอยู่ที่ 150 บาท ส่วนอันนี้คือยอดล่าสุดที่แลก นี่ประมาณนี้ ส่วนอีเมล เดี๋ยวพาไปดูอีเมลยืนยันการแลกของรางวัลนะคะ เพราะว่าหลายคนยังสงสัยอีกอ่ะ มันได้จริงเหรอ โอเค นี่อีเมล อันนี้อีเมลยืนยันการแลกของรางวัลนะคะ ขอบคุณสำหรับคำสั่งรางวัล เราได้รับคำขอแลกรางวัลของคุณแล้ว นี่ หมายเลขคำสั่งของเราคืออันนี้ บัตรของขวัญอิเล็กทรอนิกส์คืออันนี้ แล้วก็ได้เงิน 150 บาท แล้วเขาแจ้งไว้ว่า คุณจะได้รับเงินภายใน 5 วันทำการ หลังจากนี้เราก็รออีเมลที่เขาจะส่งมาบอกว่าของขวัญอิเล็กทรอนิกส์ของคุณมาถึงแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปเติมเข้า wallet ซึ่งการเติมเงินเข้า wallet จาก Lifepoints ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ เดี๋ยวถ้ายอดเข้า เดี๋ยวนุชมาทำคลิปอัปเดตให้ เดี๋ยวจะมาทำคลิปเติมให้ดูนะคะ เติมให้ดูว่ามันเติมยังไงแล้วมันได้จริงไหม บางคนอันนี้ก็พูดอีกรอบนึง ก็ยังคาใจยังข้องใจก็ กดติดตามไว้นะคะ จะได้รู้จะได้เข้าใจว่ามันได้หรือไม่ได้นะ อันนี้ก็ฝากไว้นิดนึง ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกแล้วยังไม่ชัวร์ยังไม่แน่ใจก็ฝากกดติดตามช่องไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน ส่วนใครที่ ยังไม่เคยได้เลยแล้วแบบอยากได้จริงๆ อยากหาเงินออนไลน์จริงๆ แนะนำให้ทำแบบสอบถามนะคะ จะได้เข้าใจ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ หลังจากนี้อีกประมาณ 4 วันนะ ประมาณ 4 วัน เดี๋ยวนุชมาทำคลิปเติมให้ดูนะคะ กดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ